คืออันเนี้ยผมส่วนตัวนะก็คือแบบผมค้ำข้อตกลงกับแฟนผมไว้นะครับ ก็คือแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นต้นไม้พุ่มเนี่ยเดี๋ยวจะให้เขาเป็นคนตัดครับวันนี้คือเขาแบบอาสาตัดมันยาวมาก ซึ่งผมก็ว่าเราตัดอ่ะเดี๋ยวเราวัดให้ว่ามันตรงหรือเปล่านู่นนี่ตัด <coughs> เขาเลยเสนอผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราตัดให้เองแค่นี้เองอะไรอย่างงี้นะครับเป็นไงครับผลที่ได้นะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูต้นไม้ยาวเห็นปะยาวเกินรั้วไปแล้วไม่มีใครตัดนี่คือเป็นปัญหาหลักนะ ผมก็เลยคิดว่าอ้าวสุดท้ายแล้วผมก็ต้องมาตัดเองอยู่ดี ก็กว่าผมจะ ตัดได้เสียเวลาแล้วก็ตอนแรกผมก็คุยกับเขานะว่าจะซื้อดีไหมเขาบอกว่าไม่ต้องซื้อไม่จำเป็นเดี๋ยวตัดเองอะไรอย่างนี้นี่เป็นไงนะผลงาน ไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปแล้วผมจะแตกหรือเปล่านะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันกับรายการ LightingOf Blue นะครับรายการที่เราจะมารีวิวสินค้ากันนะครับวันนี้ พ่อบ้านใจกล้าอย่างผมนะ มีสินค้านำมานำเสนอทุกคนครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามีพื้นที่บ้านหรือว่ามีต้นไม้ปลูกเป็นพุ่มนะแล้วมันยาวนะครับขี้เกียจตัดผมใช้ ใบตัดเขาเรียกอะไรกรรไกรตัดที่มันแบบว่าใช้มือตัดโอ้โหกว่าจะเสร็จนะครับเหนื่อยครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าวันนี้ผมก็เลยมี DeWalt นะครับนี่ อันนี้เลย เป็นไง โคตรใหญ่ DeWalt DCMHT563N นะครับ N นี่คือเป็นรหัสไม่รวมแบตนะก็คือเครื่องเปล่านะครับกรรไกรตัดกิ่งนะครับกรรไกรตัดพุ่มมาแหละไม่ใช่ตัดกิ่งหรอกเขาเรียกว่าแต่งพุ่มนะครับ18 โวลต์นะ นี่ฮะ18 โวลต์ลิเธียมไอออนนะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะเป็นรหัสของ XR นะก็คือมอเตอร์ brushless ครับ ข้างในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือรับประกัน3 ปีเหมือนเดิมนะครับของ DeWalt นะครับผลิตภัณฑ์ของ DeWalt รับประกัน3 ปีนะครับนี่เห็นปะใบการันตีนะครับของแท้ 100% นะครับถ้าคนที่แบบว่าไม่เคยไปลงทะเบียนนะลองไปลงทะเบียนได้นะครับมีขั้นตอนลงทะเบียนอยู่นะก็เข้าไปในเว็บเขานะครับแล้วก็ไปกรอกข้อมูลให้ครบนะน้ำหนักของเจ้าตัวนี้ครับเครื่องเปล่านะไม่รวมแบตนะครับอยู่ที่ 3.5 กิโลนะครับแล้วก็ใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยความยาวสูงสุดนะครับอยู่ที่55 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ระยะของขอบใบนะแต่ละใบนะระยะของใบตัดนะก็คือมันจะมีใบซ้อนกันอยู่2ใบใช่ปะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับข้างในกล่องเขาจะมี ตัวรอง เพจรองใบตัดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการอันตรายนะเวลาเราไปใช้งานนะครับก็ที่ผมบอกต่อก็คือระยะจากฟันหนึ่งถึงฟันหนึ่งเนี่ย ห่างกันประมาณ25 มิลนะ ก็คือมันสามารถตัดกิ่งไม้อ่ะ น้อยๆอ่ะ20 มิลได้เขาก็จะเคลือบเขาเรียกว่า จาระบีแบบนี้เห็นปะมันจะมีรอยจาระบีมาให้นะครับ ข้างนอกเป็นพลาสติกสีเหลืองนะเป็นพลาสติกค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ แล้วก็ตรงที่จับนะ เป็นพลาสติกนะตรงที่จับเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่ยางหุ้มนะแล้วก็สแตมป์ DeWalt ไว้นะ แล้วก็การ์ดรอง กันดีดนะ ก็เป็นเหมือนพลาสติกแต่ว่าเป็นพลาสติกอ่อนนะสีดำตรงนี้ก็จะมีรูระบายอากาศนะครับแล้วก็ มีรูระบายอากาศสองข้างนะประมาณ6รูอ่ะ1 2 3 4 5 6 6รูครับตรงข้อมือจับตรงนี้นะครับเป็นยางนะค่อนข้างดีเลย ดีเลยเดียวกันลื่นนะครับ เป็นยางตั้งแต่ขอบนี้นะขอบตรงนี้มาเป็นยางหมดเลยนะครับ สวิตช์เขาจะมีเขาเรียกอะไร safety ด้วยนะครับต้องกดตรงนี้แล้วก็กดลงไปถึงเครื่องถึงจะทำงานนะครับถ้ากดลงไปเฉยเครื่องไม่ทำงานนะก็นี่เป็นข้อดีของเครื่องมือของที่เป็นแบตเตอรี่ทุกรุ่นนะของ DeWalt นะครับก็คือจะมี safety ให้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่ที่ผมมีนะครับก็คือแบตเตอรี่ CML 18 โวลต์มาลองใส่แล้วก็ใช้งานกันดูนะครับว่า จะใช้งานได้นานแค่ไหนแล้วก็แรงหรือเปล่าตัดไม้ได้เร็วจริงหรือเปล่าครับพาไปดูกัน ผมใส่แบตเตอรี่ของ 18 โวลต์ CML เข้าไปแล้วนะครับนี่เห็นปะ เราต้องกดนี้ครับกดไปนะกดไปแล้วครับมันจะยังไม่ทำงานนะเห็นปะ ใบเลื่อยจะยังไม่ทำงานนะครับ นี่เราต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือต้องกด2-3รอบไปแหละนี่คือเป็นระบบ safety นะเพราะว่ามันใบเลื่อยมันค่อนข้างจะอันตรายนะเพราะว่ามันโผล่ขึ้นมาแบบนี้ครับเขาก็เลยแบบทำ safety มาเยอะนะก็คือ เราต้องกดล็อกสวิตช์ตัวนี้นะครับ กดล็อกปั๊บแล้วก็กดลงไป เครื่องยังไม่ทำงานนะจนกว่าเราจะกดแผงตรงนี้นะครับ นี่กดแบบนี้ลงไป ประมาณนี้ นี่คือแบบ ไม้ท่อนใหญ่ๆขาดเลยนะครับเห็นปะค่อนข้างที่แรงนะครับประมาณ10 มิลนะขาดเลยแต่ผมยังไม่กล้าลองไปตัดแบบว่าไม้ขนาดใหญ่แบบนี้นะถ้าลำแบบนี้ผมว่าไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าลองกันดีปะไม่เอาดีกว่าไม่อยากลอง <laughs> แต่มันตัดได้นะครับมันตัดได้ เดี๋ยวผมมาลองตัดกิ่งนี้ดูนะเนี่ยปะขนาดนี้เลยยาวๆอย่างนี้เลย ตัดได้เปล่านะครับมา ตัดกิ่งเล็กก่อนครับมา นี่ครับขาดสบายๆเลยครับไม่รอดนะครับไม่เหลือ นี่ไม้ประมาณ20 มิลนะเห็นปะ แรงมากไปเดี๋ยวไปลองแบบว่าแต่งพุ่มแบบใหญ่ๆกันนะพุ่มแบบหนาๆกัน มาดูผลงานกันครับนี่ผมตัดเองนะผมอาจจะไม่ได้มีแบบฝีมือเชี่ยวชาญนะครับมันก็ยังตรงนะเห็นปะ ตรงเละมันสวยกว่านะครับมันจัดเหลี่ยมได้ดีกว่าแบบ ตัดเองแบบเป็นกรรไกรตัดนะ ด้วยความที่มันมีใบมีดยาว55นะ55เซนครับ ง่ายนะครับถ้าคุณจะแต่งแบบกิ่งต้นไม้แบบนี้นะง่ายดีอันนี้ผมอาจต้น ส่วนผมอาจจะไม่ได้เป็นพุ่มนะมันก็เลยแบบดูยังไม่ดีเดี๋ยวแต่งไปสักพักหนึ่งครับมันก็จะเป็นพุ่มสวยขึ้นมาเนาะ
อ๋อเป็นนี้เหรอ
ตัดไปเลยตัดไปเลย โอ้ไม่เห่าลูก ตัดไปจนกว่าจะรู้สึกว่าหนัก บนด้วยกิ่งบน เอาไปตัดงั้นดิ
ไม่ถึงพอแล้ว
ไปตัดเอียงดิ
หนักแล้ว
โอ้ยไม่ถึงนาทีเลย
อุ้ยมันหนัก
นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยครับ ผมใช้เวลาไปประมาณ ถ้าไม่รวมการถ่ายคลิปประมาณ30นาทีนะ20นาทีทั่วบ้านนะเห็นปะจากฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นเป็นต้นโมกครับเรามาตัดตรงนี้ครับเป็นต้นสนเนาะแล้วก็ข้างนอกบ้านอีกก็เป็นต้นโมก เรียบร้อยเหมือนกันแต่งข้างบนเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ข้างรั้วเนี่ยผมแต่งข้างหลังไม่ได้นะเพราะว่ามันติดนี่ครับผมเข้าไปตัดไม่ได้ผมก็เลยตัดได้แค่ฝั่งของผมนะครับ ก็ตัดข้างบนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็มี ตรงนี้อีกรั้วตรงนี้นะครับ ที่ผมเอาต้นไม้แบบมาปลูกเรียงไว้ ตรงนี้ครับ เรียบร้อยเหมือนกันเป็นเหลี่ยมสวยงามนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นปะ ยาวมาเลยครับถึงรอบนี้ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเยอะพอสมควรนะครับ ใช้เวลาประมาณ30 นาที ทั้งหมดนะแล้วก็ผมถ่ายคลิปไปด้วยไง มันก็เลยจะนานครับโอเคเดี๋ยวมาดูแบตกันนะครับแบตเตอรี่เหลือกี่ก้อน ผมใช้แค่ 4 mAh นะครับ อ่ะถอดแบตมาดูกันนะ โอเค นี่แบต 4 mAh นะครับ ตัดรอบบ้านเลยครั้งหนึ่งครับแต่งเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จหมดเลยครับ ใช้ไป ขีดเดียว ไม่ได้กินแบตมากเลยครับเพราะว่ามันเป็น18 โวลต์ด้วย มาเรามาดูจุดสังเกตกันครับ ฟันของหลังจากที่ผมเอาไปตัดจริงๆนะครับมาครับฟันของเจ้าตัวนี้ตอนแรกผมสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขาทำไอ้กลมๆนี่มาด้วยเนี่ยเห็นปะมันจะมีฟันข้างหนึ่งเป็นฟันคมใช่ปะข้างหนึ่งเป็นคมๆครับ เขาทำมาเพื่อเวลากิ่งไม้นะเห็นไหมครับเวลาฟันนี่มันสลับกันใช่ปะไอ้ตรงกลมๆเนี่ยครับมันจะไปเกี่ยว กิ่งไม้เข้าไปข้างใน มันก็เลยทำให้แบบมัน เกี่ยวพอไอ้กลมๆนี่เกี่ยวเข้าไปใบมีดก็ตัดนี่แค่นี้เลยครับนี่คือเหตุผลของมันแล้วมันทำได้ดีมากเลยครับองศาการหมุนคือมันไม่ได้ พอไม้เข้าไปอ่ะมันไม่ได้ดีดกลับอ่ะ มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปเลยแล้วตัดเลยอันนี้ครับแล้วก็จุดสังเกตอย่างนึงก็คือตรงนี้เขาจะมีพลาสติกตรงปลายมาให้นะครับ เป็นพลาสติกแข็งๆอ่ะเวลาเราเอา ปลายไปชนนะครับ ใบเลื่อยเนี่ยมันจะได้ไม่ชนเขาจะทำระยะมาระยะสักประมาณหนึ่งนะเพื่อไม่ให้เราเอาใบมีดนี้ไปชนนะครับแล้วเกิดความเสียหายของใบมีดนะครับเมื่อกี้ผมก็ไปชนกับประตูหมดแล้วรั้วประตูบ้านมาแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็ทำได้ดีมาก ไอ้ตรงนี้ครับการไม่มีอะไรดีดเข้ามาหาเราได้เลยนะครับแล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับข้อดีของตรงนี้ <coughs> ผมมีจุดสังเกตอีกอย่างนึงนะก็คือข้อดีของมันนะครับนี่ครับเห็นปะ ไอ้ตรงปุ่มกด สวิตช์อันนี้ครับเห็นปะมันโค้งลงมาถึงข้างล่าง นี่เห็นปะ อย่างนี้เลยครับ พอมันโค้งมาผมสามารถทำแบบนี้แล้วกด ได้เวลาแบบผมตัดไม้ที่มันแบบว่าไปข้างหลังแบบนี้เห็นปะเนี่ยผมตัดแบบนี้ ตัดไม้ที่แบบโยงไปข้างหลังนี้แล้วผมกดฝั่งนี้ไง ผมใช้ฝั่งนี้เอียงไปอะแล้วตัดมันสะดวกมากอันนี้ครับสะดวกมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> ที่ผมไม่ได้บอกต้นคลิปนะ safety ของเขานะครับเวลาหงายท้องมันขึ้นอย่างนี้ครับหงายท้องขึ้นนะครับ แล้วกดสวิตช์เปิดมันจะไม่ติดนะครับผมหงายขึ้นนะนี่มือผมนะครับมือนึงผมจะกดสวิตช์นะครับ ก็คือกดเปิดตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่าครับนี่อย่างนี้นะครับกดอย่างนี้นะแล้วผมก็จะกดนะครับ ไม่ให้ติดนะเห็นปะ ไม่ติดนะ อันนี้คือระบบ safety ของ DeWalt นะเราเผลอแบบไปกดมันทำให้เรา safe ขึ้นนะครับเราวางผิดตำแหน่งอ่ะมันจะไม่ติดนะครับแล้วทำไงเวลาเราตัดไม้แบบนี้เราถือไปแบบนี้เราตัดข้างบนยังไงอ่ะจะเฉือนยังไงใช่ปะก็คือผมใช้วิธีการ กดตั้งแบบนี้ครับตั้งธรรมดานี่แหละกดให้มันติดก่อนแล้วก็ค่อยคว่ำตัด เจ้าตัว DCMHT563 เนี่ยมีความเร็วรอบอยู่ที่ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับมันจะไม่เร็วมากเหมือนแบบเลื่อยตัดองศาหรืออะไรเงี้ยครับก็คือมันจะพอดีในการตัดแล้วก็เสียงบอกไว้อย่างชัดเจนเลยก็คือเสียงมันดังที่ 94 เดซิเบลครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องการบำรุงรักษากันนะบำรุงรักษาใบเลื่อยกันนะครับก็ผมแนะนำเลยนะครับหลังจากที่คุณตัดเสร็จนะครับมันจะมีคราบไม่ว่าจะเป็นยางไม้คราบ เปลือกไม้ที่ติดมากับใบนะครับพยายามใช้เช็ดออกแล้วก็ใช้น้ำยานะครับน้ำยา เคลือบกันสนิมหรือว่าหล่อลื่นอย่างเงี้ยครับทุกครั้งนะผมเน้นนะครับว่าทุกครั้งนะเพราะว่า ไอ้ใบเลื่อยพวกเนี้ย มันเข้าสนิมได้นะครับแล้วพอมันมียางอย่างนี้มันมียางแบบไม้ติดอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่คมเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าคุณดูแลรักษาดีมันก็จะอยู่กับคุณไปได้นานนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือ hand tool ประเภทไหนก็ตามนะครับมันก็ต้องการการดูแลรักษานะครับเจ้าเครื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าเครื่องมันจะแรงขนาดไหนเครื่องมันจะ <laughs> ประกัน3 ปีแต่ว่าคุณไม่เคยดูแลรักษามันเลยมันก็จะอาจจะแบบว่าเสื่อมสภาพได้ครับภายในปีหรือว่าไม่ถึง2 ปีก็ได้นะครับอันนี้ก็ควรที่จะทำนะครับอย่าขี้เกียจมาเลยมันช่วยเราแบบว่าตัดแล้วก็ทุ่นแรงเราได้เยอะแล้วแล้วก็เสียเวลาเช็ดมันนิดนึงแล้วก็ฉีดน้ำยานิดนึงแค่นั้นเองไม่ถึง5 นาทีหรอกครับ เสียเวลา5 นาที3 นาที5 นาทีอย่างเงี้ยก็ดูแลรักษาเขาหน่อยนะมาครับเรามาถึงตอนสุดท้ายแล้วเรามาสรุปกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับคุ้มค่าหรือเปล่าเดี๋ยวผมสรุปข้อดีก่อนนะครับข้อดีของมันก็คือ แรงมาก หมายถึงว่า ตัดแล้วเฉือนไม้แล้วแบบไม่มีกระตุกไม่มีกระสะดุดอะไรเลย ซึ่งผมเอาไปลองกับแบบว่าตรงข้างหลังบ้านข้างๆบ้านผมซึ่งมันมีเถาวัลย์นะเถาวัลย์เลื้อยคือตัดเถาวัลย์ขาด แบบเกลี้ยงแบบไม่จำเป็นต้องใช้แรงเหวี่ยง อย่างนั้นเลยนะครับ แบตเตอรี่ ผมใช้แบตเตอรี่ 4 ของเรานะครับ18 โวลต์นะ ตัดรอบบ้านผมเลย ลดไปขีดเดียว นี่คือ โอ้โหเรื่องแบตเตอรี่ก็คือผมไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วอีกอย่างก็คือข้อดีก็คือตรงที่จับตรงนี้ที่ผมบอกไปนะครับคือมันสามารถกดข้างๆได้อย่างนี้ มันทำให้เราเบี่ยงมือไปตัดข้างๆหรือว่าตัดที่แบบ แต่งกิ่งมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าเราสามารถกดทางด้านข้างได้อย่างนี้นะครับ ยางการลื่นนี้ก็คือ เวลาผมตัดตอนผมตัดนะครับตอนผมตัดจริงๆก็คือ 11:30 นะ ร้อนมากแล้วเหงื่อผมแตกเนี่ยเห็นปะเต็มหมดเลยเต็มตัวผมหมดเลยนะครับแล้วก็ ไอ้ยางเนี้ยไม่ลื่นเลยก็คือแบบกันได้จริงๆใช้ได้ใช้งานได้จริงๆออกแบบมาสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะเป็นสไตล์ถึกๆหน่อยแบบ smart แบบฝรั่งเลยเท่ๆเท่ๆเหมือน DeWalt ครับปกติเลยแล้วก็ใบมีดที่คมนะครับรับง่ายเปลี่ยนใบมีดนู่นนี่ได้ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใบมีดเนี่ยเขามีให้เปลี่ยนหรือเปล่านะหรือเราอาจจะไปใช้ใบมีดตามท้องตลาดซื้อได้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับคนที่รู้ก็ ช่วยบอกผมด้วย อันนี้คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ อ่ะข้อเสียที่ผมเห็นนะครับใหญ่ที่สุดเลยข้อเดียวด้วยข้อเสียข้อเดียวของเจ้าตัวนี้นะครับคือเรื่องน้ำหนักครับน้ำหนัก 3.5 ที่ผมบอกไปนะต้นคลิปนะเครื่องเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ 3.5 แล้ว พอรวมแบตเตอรี่เข้าไปก็จะประมาณเกือบ4 กิโลเนี่ยเราตัดไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกเหนื่อยผมตัดไปประมาณ2 นาทีอ่ะผมรู้สึกล้ามือละก็คือเมื่อยมือละก็คือต้องปิดมาพัก อย่างที่ผมเห็นในคลิปนะผมจะแบบตัดไปสักพักนึงนะผมหยุดอันนั้นคือไม่เครื่องไม่ได้กระตุกเลยไม่ได้นะผมล้าแขนเพราะว่า ผมตัด พอมันสูงแล้วผมต้องยกขึ้นอย่างนี้ใช่ปะ คุณคิดเอาว่ายก4 กิโลประมาณ2 นาทีอ่ะมันเริ่มล้าแล้วใช่ปะแล้วก็แดดด้วยนี่อย่างนั้นก็คือแดดด้วยอันนี้แล้วแต่ศักยภาพของคนเหมือนกันนะผมก็ตัดไปเรื่อยได้จนจบนะก็ประมาณ30 นาทีแล้วผมถ่ายคลิปไปด้วยมันก็เลยนานนะครับถ้าผมตัดจริงๆก็น่าจะประมาณไม่ถึง20 นาทีอะเร็วมากก็คือมันคมพอมันคมปุ๊บมันก็ใช้เวลากันในการตัดน้อยนะพอน้ำหนักมันเยอะ เราต้องหยุดเอามาพัก พอพักเสร็จมันก็จะเสียเวลาในการพักไปใช่ปะแต่มันไม่ได้พักนานนะคือพอล้าปุ๊บ ก็หยุดปุ๊บแล้วก็ตัดใหม่แล้วก็น้ำหนักนะครับ ไอเขาเรียกอะไรจุดสมดุลของมันนะครับ เห็นปะ มันเขาพยายามทำน้ำหนักให้ถ่วงตรงกลางนะครับกับใบมีดนะพอมันถ่วงแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกไม่หนักแต่ว่ามันจะล้า ตอนเราตัดอ่ะตอนเราเหวี่ยงไปอ่ะครับแรกๆมันจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็คือแบบปกติแต่พอเราตัดไปเรื่อยมันจะรู้สึกล้า แต่แรงเหวี่ยงอะไรเนี่ยผมว่าเขาทำมาได้ balance มากแล้วพอใส่แบตเตอรี่เข้าไปมันก็จะถ่วงมาข้างหลังนี่ เห็นปะนี่นะผมจะทำดู นี่มัน balance นะครับปะ ใส่แบตนะผมใส่แบตให้ดูนะ แบต CMR นะครับ นี่เห็นปะ ถ่วงไปข้างหลังนิดนึงนะเห็นปะ เนี่ยพอมันถ่วงไปข้างหลังอ่ะ เวลาเราตัดครับ ปกติเราตัด แต่งพุ่มใช่ปะเราก็เลยจับแบบนี้ใช่ปะปะพอมันถ่วงมาให้เราเราก็ไม่ต้องหงายขึ้นเองอะไรเงี้ยนี่คือข้อดีของมันนะครับ นี่คือข้อดีของมันสรุปก็คือเจ้าตัวเครื่องนี้ครับเหมาะสำหรับ ตัดแต่งกิ่งนะตัดแต่งกิ่งพุ่มให้สวยงามโดยเฉพาะพ่อบ้านนะครับอย่างผมนะเหมาะมากแล้วก็ใช้เวลาน้อยแต่ว่าก็จะเมื่อยนิดนึง และแต่ไม่เหมาะกับ คุณภรรยาหรือว่าแฟนของคุณนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างหนักนั่นแหละ แค่นั้นเลย เงียบแค่นั้นเลย มาเรามาดูราคานะครับราคาที่ผมได้มาปกติไม่มีส่วนลดไม่ได้ โปรโมชั่นอะไรจากร้านนะครับจาก Shopee ร้านหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับใครอยากรู้ก็เดี๋ยวลองไปกดดูลิงก์ข้างล่างนะข้างล่างได้นะครับ อ่ะราคาที่ผมได้มาคือ 4,750 บาท คือถ้าแลกกับเวลากับความคุ้มค่าหรือว่าระยะยาวที่เราแบบต้องมานั่งตัดแต่งกิ่งให้สวยแล้วก็แลกกับความสวยงามแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องเอาเลื่อยไปตัดอย่างเงี้ยถ้าคือผมอ่ะใช้มันมานานสักพักหนึ่งแล้วนะไอ้เลื่อยตัดเนี่ยประมาณปีนึงที่ผมซื้อบ้านนี้มานะครับแล้วก็แต่งกิ่งเนี่ยมันปีเกือบ2 ปี 2 ปีกว่าๆแล้วแหละต้นไม้อ่ะผมเพิ่งลงไปอ่ะแล้วก็มันเพิ่งโตขึ้นมาแล้วก็พอที่จะแต่งกิ่งได้ประมาณปีนึงครับพอตัดอย่างนั้นไปมันเหนื่อยอ่ะแล้วมันอีกอย่างนึงคือมันไม่สวยมันแต่งยากมากมันเสียเวลาแต่งนะเพราะว่าไอ้ใบมีดที่คุณตัดไปอ่ะมันไม่เท่ากันไงเหมือนคุณเอากรรไกรไปสับกระดาษสับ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 ไปเรื่อยจุดแล้วมันเป็นเส้นตรงยาวมันยังไงก็ไม่ตรงครับหมายถึงว่ามันก็มีหลายปัจจัยนะที่ผมซื้อนะครับอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณญาณนะของทุกคนนะแล้วก็กำลังทรัพย์ด้วยนะแล้วก็ความจำเป็นในการซื้อนะผมแนะนำนะก็คือจริงๆผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะแพงเลยนะสำหรับ 4,750 บาทพูดกันตรงๆเลยไม่ได้ป้ายยาอะไรเลยนะครับก็นั่นแหละ เท่าที่ผมซื้อมาก็จริงๆอ่ะ ผมก็มองไว้ระยะยาวนะระยะยาวว่าคือมันจะ ช่วยแบ่งเบาเวลาของผมภาระของผมแล้วก็แรงของผมได้ เยอะนะผมก็เลยซื้อมานั่นแหละข้อดีข้อเสียก็สรุปไปแล้วนะครับก็หลังจากนี้ไปก็แล้วแต่ คุณพ่อบ้านนะครับว่าจะเลือกซื้อหรือว่าคุณภรรยา จะ อนุญาตหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่บ้านนะครับอ่ะผมไปแล้วเจอกันนะคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ไปแล้วเหนื่อยมากวันนี้ ตัด คิดเอาว่าไปตัดต้นไม้พุ่มแดดตอนเที่ยง แล้วก็ปล่อยให้ภรรยาแล้วก็ สำคัญก็คือเขาน่าจะชอบเขาไม่ตัดเองแล้ว ให้เขาลองไปตัดประมาณนาทีนึงเหนื่อยไม่เอาแล้วผมสุดท้ายแล้วผมก็ต้องตัดเองนะครับนั่นแหละก็สบายใจคุณภรรยานะแล้วแต่คนนะไปคุยกันเองไปคุยกันเองผมไปแล้ว